มีข่าวใหม่สำหรับเจ้าตัว Jolion แล้วครับทุกคน กลางเดือนพฤศจิกายน ก็คือเดือนนี้แล้วครับ เราจะได้เห็นการเปิดตัวของ Haval Jolion แล้วครับ โห ถือว่าเปิดตัวต่อๆกันเลยนะครับ เพราะว่าล่าสุดก็เพิ่งเปิดตัวเจ้าตัว Ora Good Cat เอง บุกไม่พักเลยนะครับ Great Wall Motor และเจ้าตัว Honda HR-V โฉมล่าสุดก็จะเปิดตัวต้นเดือนนี้เช่นเดียวกันครับ โอ้โห เขาคิดจะเปิดหลัง Honda HR-V ไม่นานเองนะครับ แบบนี้คงคิดว่าจะชิงส่วนแบ่งการตลาดส่วนนี้ แล้วขึ้นเป็นที่ 1 เหมือนเจ้าตัว H6 หรือเปล่านะ น่าสนใจมากๆเลยนะครับ รอดูกันครับ เพราะศึกนี้ผมว่ายังไงก็เดือดแน่นอนครับ และครั้งนี้ไม่ธรรมดาด้วย การเปิดตัวของ Haval Jolion ครั้งแรกของโลกที่ใช้เครื่องยนต์ที่เป็น HEV หรือว่าเครื่องยนต์ไฮบริดเหมือนกับเจ้าตัว H6 นั่นเองครับ ผมชอบตรงนี้ของ Great Wall Motor ให้ไทยเราดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าไทยเราจะเป็นคนแรกที่ใช้ของใหม่ด้วยครับ อย่างเช่น MG นะครับกว่าจะได้ตัวใหม่มาในบ้านเรานะครับ ก็คือของในจีนนะเก่าแล้วอ่ะ คิดดูดิ แต่ใน Great Wall Motor นะครับเขาเอาของใหม่ๆ ล่าสุดของเขามาให้เราได้ใช้เลยนะครับ ตอนนี้ Haval Jolion ที่ขายในจีน และออสเตรเลียก็ยังใช้เครื่องยนต์ที่เป็นเบนซิน 1.5 เทอร์โบอยู่เลยครับ บอกเลยว่าบ้านเรานี่เป็นที่แรกของโลกเลยนะครับ ที่จะเปิดตัว HEV สำหรับเครื่องยนต์ไฮบริดที่นำมาใส่เจ้าตัว Haval Jolion นั้นนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์เดียวกับเจ้าตัว Haval H6 หรือว่าเจ้าตัว H6 นั่นเอง แต่ก็จะมีการปรับลดพละกำลังของเครื่องยนต์ลงมาให้มันเหมาะสมกับขนาดของเจ้าตัว Jolion เนาะ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีขนาดเล็กกว่าเจ้าตัว H6 แต่ขนาดเขานะครับก็จะใหญ่กว่าเจ้าตัว MG HS ด้วยซ้ำไป แต่ออปชั่นความปลอดภัยไฮเทคจะถูกใส่มาเต็มเหมือนรุ่นอื่นๆ แน่นอนนะครับ ถึงแม้จะมีการลดสเปค ผมว่ายังไงสเปคเขาถ้าเทียบกับในคลาสของเขานะครับ ก็ยังอยู่ในระดับท็อปสุดแน่นอน ส่วนตำแหน่งการตลาดจะต้องมาเจอตรงๆเลยกับเจ้าตัว Honda HR-V ที่จะเปิดก่อนหน้าเขาแป๊บเดียวเองครับ แล้วก็ MG HS 1.5 Turbo อันนี้ถ้าเจ้าตัวหน้าใหม่ของ MG HS มาผมว่าแข่งกันดุเดือดแน่นอนครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีหน้าใหม่มาเนาะ เราต้องรอปีหน้าแล้วกันนะตัว MG HS หน้าใหม่ ตัวต่อไปจะเป็น Toyota Corolla Cross รวมถึง Nissan Kicks และตัวสุดท้ายจะเป็น Mazda CX-30 โห แต่ละตัวนี่ดุๆทั้งนั้นเลยครับ คู่แข่งเขานี่โหดๆทั้งนั้นเลยนะครับ นั่นก็หมายความว่าตลาดของเขาจะแข่งในตลาดที่เป็น BSUV เต็มตัวเลยครับ เอาละ งานนี้มาแน่นอน ในงาน Motor Expo ปีนี้นะครับ เราจะได้เห็นบูธ Great Wall Motor เต็มแน่นอน เพราะว่าจะมีทั้งเจ้าตัว H6 Good Cat แล้วก็ Jolion ผมว่ายังไงก็คึกคักแน่นอนนะครับ บูธของ Great Wall Motor เดี๋ยวเราก็จะมารอติดตามกันต่อไปนะครับ และถ้าใครอยากทายราคาของเจ้าตัว Haval Jolion คันนี้ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยครับ ว่าคิดว่าจะมาในราคาไหนครับสำหรับวันนี้ผมขอมาอัปเดตข่าวสารเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ